ดีครับบีกันพะเยานะครับจัดเต็มนะครับวันนี้ก็ เป็นรุ่นบอกที่สองนะครับเมื่อกี้ก็ เอ็ม เค ทู เป็นรุ่นสั้นนะฮะของเอ่อ เค ที Work เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ว่าขายไปเนาะเป็น เอ็ม เค วัน Carbine นะครับเป็นตัวยาวนะฮะก็มาใหม่นะกล่องก็จะชำรุดนิดหน่อยฮะขนส่งเนาะแต่ไม่ได้เสียหายกับตรงไหนนะครับก็สามารถส่งไปได้เหมือนปกติฮะคู่มือก็เหมือนเดิมนะครับเนาะเมื่อกี้ก็มีฮะคือ เราก็ไม่ได้เปิดให้ดูนะเราก็จะทำมีคู่มือละเอียดนะครับการประกอบกันอะไรก็แถมให้ไปตามนะครับคู่มือสวยๆนะครับก็เลือกดูสินค้าของ เค ที Work ได้นะครับมีใบเนี่ยฮะคือกรอบแล้วก็เดี๋ยวผมทดสอบให้เลยนะครับ นี่ก็เป็นชุดพร้อมเล่นนะครับสามพันหกนะครับก็จะมีแก๊สนี่เป็นรุ่นแก๊สกระป๋องเนาะแก๊สคลีนแก๊สเมื่อกี้เป็นแก๊ส ซี โอ ทู นะฮะก็แถมหนึ่งกระป๋องนะครับใหม่ๆเนาะแล้วก็ลูกบีห้านัดลูกเหล็กร้อยแล้วก็ลูกแก้วร้อยนะฮะแล้วก็เป้าสิบแผ่นนะครับเดี๋ยวทดสอบให้เลยครับ อันนี้ก็สวยงามนะครับติดกล้องได้นะฮะเดี๋ยว วันหน้าผมจะติดกล้องให้ดูนะครับไม่ติดกล้องยังแม่นนะฮะลูกค้าซื้อไปท่านบอกว่าแม่นมากไม่ติดกล้องก็สุดยอด นะครับอ่าเดี๋ยวก็ก็เติมแก๊ส ได้นี่ก็ใส่เหมือนเดิมฮะ เหมือนเมื่อกี้นะฮะรุ่นเดียวกันเนาะแต่ว่านั้นจะเป็นแนวแนวแก๊ส ซี โอ ทู ก็แรงนะครับสี่ร้อยกว่า นะครับ นี่ก็เดี๋ยวดูวัดความแรงอีกทีนะฮะก็เคยทดสอบแล้วครับเราก็ทดสอบเองฮะ ก็สินค้ามาใหม่เราก็ทดสอบให้ก่อนจะลูกค้าจะซื้อนะครับเนาะ เพราะว่ามันจะได้ จะได้ ทดสอบไปในตัวเลยนะครับว่าดีหรือเปล่า ครับ ครับให้เยอะเลยนะครับตัวนี้ ดีนะครับ ทดสอบเติมแก๊สนะครับนี่ก็ใหม่ๆเนาะแก๊ส นะครับของใหม่นะฮะ นี่ของที่เราจะใช้ทดสอบนะครับแก๊ส ครับ ตัวนี้ก็เย็นอากาศดีนะครับผมเติม ครับ ครับ ครับจะเติมเยอะหน่อยนะครับ เวียนครับอันนี้ก็จะไม่มี blowback นะครับเป็นรุ่นที่ใช้ยิงได้เลยนะครับแต่ก็จะแรงมากนะ ก็จะเหมือนกันเหมือนระบบนี้อาจจะเป็น คล้ายๆกันหมดจะยิงไม่ได้นะครับผม ครับ นี่ยิงได้นะฮะก็แต่มันเบานะฮะเป็น carbine ทดสอบเป้าอย่างเงี้ยฮะ
ความแรงล่ะ
แม่นหรือเปล่า นะ
ความแรงล่ะ
ความแรงอ่อนครับโอ้โหลืมเลย ครับข้ามการเล่นเลยลืมเลยฮะผมชอบลืม ไม่ใช่ว่ารีบฮะมันก็หิวข้าวนะฮะลูกค้าแซวมา บอกว่าเราหิวข้าวเราก็ไม่ได้หิวนะฮะก็ยังไม่ถึงเวลากิน <laughs> ก็เราก็ทดสอบให้เห็นก่อนนะสามร้อยห้าสิบสามนะ นะครับประมาณนี้อ่ากี่สี่ร้อยกว่านะอันนั้น ซี โอ ทู จะแรงกว่าครับสามร้อยห้าสิบหกโอเคนะฮะคือตามตามจริงนะครับเรามาทดสอบนะฮะ เป็นแก๊สกระป๋องประมาณนี้ครับ ยามจะสบายแล้วมันมันกระชับดีนะครับ ผมว่ายิงแม่นเลยนะ
อืม
โอ้โหเห็นไหมแม่นไหมฮะ นะครับ นะฮะแม่นนะฮะ นะครับโอ้โห โอ้โหสุดยอดนะครับ ผมว่าแม่นนะ ดูฮะอ่ารู้สึกกระสุนหมดหรือเปล่า แก๊สไม่พอนะ ลองนะครับ โอ้ลูกหมดเลยนะครับเห็นไหมไวมากฮะเดี๋ยวเติมแก๊สด้วย ไวจริงๆแป๊บเดียวฮะ ยิงเพลินเลยนะครับผมตอนนี้ ครับ ก็ถือว่าลูกดกนะครับรุ่นนี้ ถ้าไม่ดกก็จะหมดตั้งแต่แรกนะฮะตอนนี้ ครับ ครับคือประมาณนี้โอเคนะฮะ เติมแก๊สให้เยอะ สนุกครับผมแต่รุ่นก็ มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ครับก็ถือว่าโอเคครับ นะครับ ผมจะทดสอบให้เห็นเนาะว่าการทำงานเป็นยังไงและราคาก็ไม่แพงด้วยราคาน่าจับต้องนะครับผม โอเคนะ เห็นไหมฮะถ้าแก๊สแรงมันจะ ยิงกระจุยเลยครับ ต้องถอยนะครับถือว่า ต้องถอยให้ให้ไปข้างหน้านะครับถึงจะยิงได้นะ ก็เหนียวนั่นปล่อยไว้ก่อนนะ โอเค โอเครูปหมดนะครับผมก็สนใจกระทักมานะครับเป็น MK1 ฮะ Carbine นะฮะราคา สามพันหกร้อย ก็พร้อมพร้อมเล่นนะครับก็มีแก๊สกับของอะไรแถมให้หมดนะครับสนใจรุ่นใหม่เดี๋ยวเราอัปเดตมาเดี๋ยวจะมีทดสอบอีกรุ่นนะครับก็ทักมาช่วยแชร์ช่วยติดตามขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ